นี่เป็นภาพนะครับเครื่องบินนี้คือF-22 Raptor นะครับคือเป็นเครื่องบินที่ใช้ในการยิงบอลลูนนะและก็ วัตถุที่บินมาในน่านฟ้าของสหรัฐ แล้วเนี่ย นักบินเขาพูดเลยนะไปเจอแล้วนะ วัตถุที่ไม่สามารถอธิบายได้นะคือเรารู้แต่ข่าวแหละว่ามีการยิงวัตถุที่ปริศนาที่มาอยู่ในน่านฟ้าของสหรัฐแต่เนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าเนี่ยคือคลิปที่นักบินถ่ายเอาไว้ได้นะ เนี่ยเมื่อกี้บินออกมาเป็นลำเลยนะ แบบไม่สนใจเลยนะฮะ หายไปเลยนะครับโหนี่คือเหมือนจริงมากนะ ดูอีกครั้งก็ได้ครับนี่นะ บินมาเลยนะครับเครื่องบินนี่ชัดเจนนะนี่คือ F-22 Raptor นะครับที่ใช้ในการยิงวัตถุที่มันเข้ามาในน่านฟ้าของสหรัฐอเมริกายิ่งทำให้ยิ่งน่าเชื่อนะที่เขาอ้างนี่คือเป็นน่านฟ้าของ阿拉斯ก้าที่เกิดเหตุการณ์การยิงวัตถุประหลาดจริงๆด้วยนะฮะ นี่คือคลิปตัวแรกนะครับมาลำเดียวนะเดี๋ยวดูคลิปต่อไปครับอันนี้น่าตกใจยิ่งกว่านะฮะ คลิปที่2นะครับของอันนี้ อันนี้ไปเจอที่เนวาดาครับเมื่อวันที่29กรกฎาคมที่ผ่านมาเท่านั้นเองคราวนี้มาเป็นกองทัพเลยนะครับ3ลำนะฮะ UFO มาพร้อมกัน3ลำนี่คือแบบไม่ต้องแอบกันอีกแล้วนะ จะมีการ ประกาศสงครามโลกครั้งที่3หรือเปล่าคราวนี้ไม่ได้มนุษย์แต่สู้กันเองนะอาจจะไปรบกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวนะครับเนี่ยมา3ลำเลยนะฮะที่ทะเลทรายในเนวาดานะเมื่อวันที่19ที่ผ่านมานี่เองนะครับ แต่ถ้ามองไปไกลๆจะมีเครื่องบินเจ็ตของเนี่ย กองทัพของมนุษยชาตินะตามไม่ทันนะครับนะตามไม่ติดนะยังอยู่ห่างๆอยู่เลยนะ โอ้โหนี่เรียกว่านะถ้าจริงเนี่ย ก็คนก็ต้องตื่นตระหนกนะว่าเนี่ยมันเห็นกันชัดๆแบบนี้แล้วนะ รูปทรงนี้ก็คือ UFO ชัดเจนนะครับอย่างที่เคย ดูกันแต่จริงๆแล้วมันคืออะไรเดี๋ยวไปดูที่เขา อ้างกันดีกว่านะครับ นะฮะอย่างคลิปแรกครับที่ว่ามีที่บอกว่าเนี่ยฮะเจอ อันนี้เป็นภาพนะครับที่ว่าเจอ เครื่องบินนะครับรบไปเจอนะครับเขาบอกเนี่ย UFO นะครับมา ที่阿拉斯ก้านะครับเนี่ยคนถ่ายไว้ได้ ตอนนี้คลิปนี้มีคนเผยแพร่ทาง X หรือ Twitter 200,000 ครั้งเลยนะ เชื่อแล้วนะว่าเป็นคลิปจริงนะแต่จริงๆนะมันไม่ใช่คลิปจริงครับมันมาจากสิ่งนี้ครับ เกมครับ คราวนี้คือเกมบ้างชื่อว่า Microsoft Flight Simulator นะครับเป็นเกมจำลองการบินครับเล่นในเครื่อง PC นั่นเองนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นเกมจำลองการบินที่โหอายุ 40 ปีแล้วนะก่อนที่จะมี Microsoft อีกนะรุ่นแรกเนี่ยเล่นกับเครื่อง Macintosh นะครับกับเครื่อง IBM เรียกว่ามาก่อนเครื่อง Microsoft อีกนะเรียกว่าสมจริงมากดูอย่างเนี้ยภาพ background นะฮะโอ้โหบ้านเรือนต้นไม้อะไรเนี่ย ถ้าบอกว่าเป็นภาพถ่ายของจริงก็เชื่อนะเขาทำสมจริงมากๆครับยิ่งเมื่อกี้คลิปที่เราดูเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าท้องฟ้าเนี่ยโอ้โหรายละเอียดมันไม่ได้ยากเลยทำได้สมจริงอยู่แล้วนะแต่คำถามคือในเมื่อเขาพยายามเน้นเรื่องความสมจริงเนี่ย แล้วเขาจะใส่ UFO มาทำไม เพราะมันไม่ได้มีอยู่จริงอยู่แล้วนะใน ที่สิ่งที่จะยืนยัน ซึ่งผู้สร้างเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ UFO มาจริงๆครับแต่ว่า ข้อพิเศษของการเป็นเกมPC เนี่ย ก็คือมันต่างจากคอนโซลก็คือผู้เล่นสามารถทำการเรียกว่าดัดแปลงหรือ modify เกมได้นะครับ คือไอตัว UFO เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเกมนะแต่ว่ามันมีคนที่เขาไปผลิตขึ้นมา แล้วให้คนเล่นเนี่ยไปดาวน์โหลดอย่างอันนี้ครับ คนที่อัปโหลดเนี่ยมาจากช่อง YouTube The Flight Sim Deck นะเขาบอกว่าเนี่ยเขาไปโหลดมาครับมีคนผลิต ตัว UFO เป็น item มาให้มาทำการ mod ในเกมได้ เขาก็เลยไปโหลดมาแล้วก็ไปใส่ในคลิปนะฮะแล้วก็เอามา อัปโหลดจนคนเนี่ยเชื่อเลยนะว่าเนี่ยเป็นเครื่องบิน F-22 ไปเจอ UFO จริงๆครับที่เป็นข่าวนะอันนี้คือเอามาแชร์จนคนหลงเชื่อนะครับนี่คืออันแรกนะส่วนคลิปที่2นะครับอันนี้คือเรียกว่า1คลิปสร้างข่าวปลอมได้2รูปแบบเลยนะอย่างอันนี้ก็คือมาตรฐานทั่วไปครับมี UFO คนก็อ้างเลยครับเนี่ยเป็น Eyewitness capture what appear to be three UFO in New Mexico อ่ะในคลิปเมื่อกี้เราบอกว่าเป็นเนวาดาใช่ไหมแต่คลิปนี้บอกเป็นนิวเม็กซิโกอ่ะตกลงอะไรกันแน่คือต้องบอกว่าถ้าข่าวปลอมเนี่ย อย่าไปอะไรมากนะคือเขาอยากจะอ้างอะไรก็ได้เหมือนตอนเรือไททานิกนะจำได้ไหมว่าตกลงอาถรรพ์มัมมี่ จมไปเรือ2ลำแล้วทำไมมีอาถรรพ์ตกลงจมไปกับลำไหนกันแน่อันนี้อย่าไปคิดมากก็คือข่าวปลอมก็เป็นอย่างนี้แหละอันนี้เขาบอกว่าที่เห็นเนี่ยเกิดขึ้นในนิวเม็กซิโกแล้วเป็นเอเลี่ยนอ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็ดู เป็นข่าวอยู่กับ UFO เอเลี่ยนทั่วไปแต่อีกอันหนึ่งครับอันนี้ไปลึกกว่านะ เขาบอกว่าที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ UFO นะครับ มันเป็นสิ่งที่อยู่ในทฤษฎีสมคบคิดที่เรียกว่านะครับ Project Blue Beam Project Blue Beam คืออะไรครับ อันนี้เขาเชื่อว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยได้ร่วมมือกับองค์การ NASA ครับนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อบ่อนทำลายความเชื่อที่มีอยู่เดิมในสังคมเช่นพวกศาสนาอะไรเนี่ยอย่าให้คนไปเชื่ออะไรสิ่งเหล่านี้ครับเพื่อจะนำเสนอแนวคิดการจัดระเบียบโลกใหม่ครับหรือ New World Order นั่นเองซึ่งทางโจเซฟ เอ วิทริโอครับศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยลีไฮสหรัฐอเมริกาครับเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ศึกษาด้านทฤษฎีสมคบคิด นะฮะอธิบายต่อทาง Reuters Fact Check ที่ตรวจสอบเรื่องนี้บอกว่ากลุ่มคนที่เชื่อในทฤษฎี Project Blue Beam เนี่ย เขาไม่เชื่อใน UFO ด้วยนะอย่างเมื่อกี้เนี่ยคนที่เชื่อว่าเป็นภาพมาจากต่างดาวเนี่ยเขาก็เชื่ออยู่แล้วว่าเป็น UFO นะแต่ถ้าเป็นคนที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิด Project Blue Beam เนี่ยเขาไม่เชื่อเรื่อง UFO นะครับเขาคิดว่าสิ่งที่เห็นเป็นจานบินอะไรพวกนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยอุปโลกขึ้นมานะครับเพื่อปิดบังแผนการ จัดระเบียบโลกใหม่ของตนเองนั่นเองนะครับอันนี้เขาก็อ้างว่ามาจากเนวาดาครับ มี2ความคิดเลยนะอันแรกบอกเป็น UFO อันนึงบอกเป็นแผนการลับนะของสหรัฐตกลงมันคืออะไรนะครับตกลงมันก็คือ วิดีโอเกมเหมือนกันครับ แต่อีกเกมนึงครับอันนี้ชื่อว่า Digital Combat Simulator นะครับ อันนี้เปิดให้คนเล่นได้เลยนะอยากมีประสบการณ์การบินที่สมจริงก็ โหลดเกมนี้มาเป็นเกมของทาง PC เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเขามีอีกโหมดหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นเวอร์ชั่นที่ให้นักบินเนี่ย ซ้อมรบโดยใช้ เกมนี้ได้เลยนะครับเรียกว่า ใช้ฝึกการบินจริงๆด้วยนะแล้วคำถามคือถ้ามันเน้นความสมจริงขนาดนั้นทำไมต้องมี UFO ด้วยก็เหมือนกันเลยนะครับพอเป็นเครื่องPC เนี่ย เขาก็มีการ mod ได้นะครับอันนี้ก็คนที่อัปโหลดเนี่ยชื่อว่า Iceman Fox นะฮะเขาก็บอกเปิดเผยเหมือนกันว่าเนี่ยเขาไปโหลดมานะครับ ผู้ผลิตจริงเขาไม่ได้ทำหรอกนะแต่มีคนเขาไปทำตัว UFO มาโหลดไปใช้ได้นะครับซึ่งพอคลิปนี้ออกไปเนี่ยโหคนในวงการเกมเขาก็ชื่นชมนะบอกว่าโอ้โหคุณ Iceman Fox เนี่ยเก่งมากๆเลยนะมีคนเอาคลิปของคุณเนี่ยไปแชร์นะครับว่ามันเป็นของจริงนะฮะแล้วคุณทำได้เนียนมากนะฮะเนี่ยเป็นเสียงชื่นชมนะซึ่งคนที่ทำเรื่องของกราฟิกอะไรเนี่ยก็ น่าเป็นเรื่องของน่ายินดีนะแต่คนทั่วไปที่ก็ไม่รู้อยู่ด้วยเนี่ยก็กลายเป็นว่าเป็นการเหยื่อของข่าวปลอมนะครับสรุปอันนี้คือทั้งสองคลิปเลยนะครับเป็นเกมนะครับเป็นวิดีโอเกมนะครับไม่ได้เรื่องจริง